สวัสดีครับพี่น้อง ไปได้เงินอยู่ไส
เกาะแอวลูก
ผัวเมียเขาไปนำกันก็จั่งซี้แหละพี่น้อง เฮาสิพากันไปไสวะ พวกเขาจะสิพาข้อยไปไส
สูบ่ได้ไปกันแค่สองคน ง่วย มีกูนำ
แคปภาพ โอ๊ย แดดก็แดด
กูอยากนอน อยากนอนครับ
กำลังสิหลับได้บางหนึ่ง
โอ๊ย มึงต้องพูด
ผัวเขาเบาๆ นี่ ผัวเขา
เบิดแล้วน้ำมันเติมนะ ฮะ
วันนี้นะคะจะไปบ้านหญิงจ่อยนะ บ่รู้ว่านางอยู่หรือบ่ หัวได้ข่าวว่านางตกซาเล้ง
ฮะ เนี่ยก็
<laughs> ความชั่วของมัน มันไปทำท่าไหนมา
มันเศร้านะ
เศร้าแล้ววะ
มันบ่อยู่เดี๋ยวนี้
จะอยู่หรือบ่ เราจะไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอะไรนี่ เบิ่งนี่ก็ผมจะขับรถก็ได้ เดี๋ยวก็ค่อยไปไหนก็ผัวค่ะ อันนี้ให้ผัวขับรถซาเล้งไปส่ง ก็มีคนเอาไปด้วย มันเป็นท่าใดนะ มันจะตกเนาะ
ตกหยัง
ตกซาเล้ง มันได้ขึ้น มันได้ขึ้นมาเผาวันนี้
ตกซาเล้งบ่จ้า
อันนี้อันเรา
จอดอยู่ที่
จอดนี่นะครับ โอ้ย ตายแท้ๆ นี่เห็นเกิบมันอยู่
ขอจอดหน่อยเด้อ
ขอจอดหน่อยเด้อ น่ะ
กลับไปก่อน
เบิ่ง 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 ไปเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดนี่เพื่อนนี่ มันอยู่ อีเพื่อน
โอ้ นอนแล้ว
มันเป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นหยังอะ มันกินข้าวแล้วมันก็อาบน้ำแล้วมัน
ไขให้แน่ ไขให้แน่ เออ ยายมา มาเยี่ยมมัน อีเพื่อน อีเพื่อน มึงหลอกให้หยังก็เดียวนี่ โอ๊ย อะลีอะหล่อ ออกมานี่เร็ว มึงพี่สร้างของมึงก็เดียวนี่ อะลีอะหล่อ ป้าสภาพมัน โอ้ยเนาะ บ่อยากสิเว้าดิ มันเป็นแนวใดแน่แล้ว ได้ข่าวว่ามึงตกซาเล้งมื้อวานนี้
แอว แอว
ฮะ
แอว แอว
สวัสดีพี่น้อง
เจ็บแอว มึงก็มาตกซาเล้ง มึงก็ยาย
ตกซาเล้งไผ
ตกซาเล้งไผเกาะ มึงไปเฮ็ดท่าใดมึงจั่งตกนั่นน่ะ
นั่งเทิงเลย
มึงไปดื่มมาบ่
เออ
เข้าไปตกเข้าไป
มึงไปซังมื้อวานนี้
ไปได้ไปบางคืน
ไปหาผู้ชาย
ไปอันนั้น เอฟซีของดำพระ ซื้อกาแฟแดงอิตาลีนะ เออ เข้าไปแล้วมันจะเจ็บนะ
แล้วต้องคุ้มอ่ะ
มึงไปตกอยู่ไสบ้างได้
โอ้ ซื้ออะไร
ไปขับสายใดจากตก มึงนั่งท่าใด
มันเป็นคุ้มว่าขี่ไปขี่ไปว่า
เออ ตายอ่ะ
ลงนั่งขม่าอยู่ซะ
เขาก็จับไม้ เขาก็จับเหล็กคัน เขาจับสลา
โอ้ย สุมหัวมันดิ
ใช่ มึงวางงานคนเดียวกัน
มึงซักยาแล้ว
ซักยา
พี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่า เบิ่งสภาพมัน ตกซาเล้ง มึงซักจักเข็มวานนี่
เข็มเดียว
เข็มเดียว พอติ
เข็มเดียวแล้วก็กินยาเนี่ย
มียาด้วย ต้านเชื้อ ไปตกซาเล้ง โอ้ย กูละงึดนำมึงเด้
เอาก็สิบ่งึดได้ ก็ย้อนว่ามันสิขับรถบ่ ตกยายตายไปนำทาง
แม่นได้ยายเนาะ อลีอลอ
มันเป็นคุ้ม เห็นคุ้มอะ ไปโตนซะดำ
เห็นคุ้มแล้วเบ็ดใส่
บักดำนี่ ไปกับดำ
ไปกับสองคน
มันขี่มาในบ้านเฮากัน มันจนว่าสิเอาตีนมันขึ้นเทิงพุ้นบักดำ
<laughs> ขออนุญาตหัวเราะมัน
เด้อเบิ่งเด้อ มึงอย่าแล่นแฮงเด้อ ย่านน้องมึงตก มันก็ไปบ่ถอย
อลีอลอเนาะ มึงก็บ่ได้จับบ่ได้เฮ็ดจักตี้บ่ มึงนั่งเฉยๆนี่ โอ้ย สะพอแล้วมันจะตก มือก็มี มึงยังถ่ายคลิป
จนขาดเมื่อวานเจ็บแฮงขนาด
มึงลงท่าใด ท่าใดมึงลง
ยกขาขึ้นมา
โอ้ย กูอยากเห็นสภาพตอนมึงลงเนี่ย
เล่นนั่งเพิ่ง อำดัง ดักมาหัวขนาดจะไม่ดีภาษาว่า ภาษาตั้งฐานนะ
แล้วมึงมาซักยาใส่สุขศาลา
นะ
มึงซักยาใส่วัน
โรงหมอ
สภาพ
โรงหมอ ไปหมอก็ไปซักอยู่เฮือน
สภาพมันพี่น้อง
โอ้ย เอาเมียเขาก็ยังว่า
คนคือซ้ำเนา
มึงคือโซมแท้จ้อย มึงคือโซมแท้
โซมแท้ ว่า
สีผมมาใหม่แล้วกูสิไปย้อมอยู่
พอแล้ว
มึงบ่ย้อมตื่มอีกติ กูสิย้อมสีฟ้า
แต่มันเยี่ยมเบิ่งเพิ่นว่ากูซ้ำเนา
ซ้ำอยู่วางได้นะ
แค่ผีโกนได้ แล้วกระดูกโลด
สภาพ สภาพ
ลงแฮงเมื่อวานก็มันดังขนาด คิมสักเถื่อ
พวกข้าจะเบิ่งดูมันโทรมแฮงขนาดใด
คิดสักเถื่อลาไปมัน
เศร้า ได้ยินคำนี้ได้เด้อ ขี่บัดขี่กับไอ้ดำ
เฮ็ดคุมเอาว่าเฮ็ดห้าก็ไว้ โอ้ย
บ่ มึงอย่าขับไว อย่าขับไว ก็บ่เว้านี่
เว้าก็บ่เซา บักดำนั่น
ข้าแต่มันสิไล่ซอดบางบุญคูณ พ่อบุญดำ ข้ามาคนห้ามน้อง ซึ่งเจ็บทั้งคนห้ามเมื่อวาน พอห้ามมาเมื่อคืนพักกันนอนเนาะ มันเจ็บเนาะ ลูกอยากได้นะ
มันมาส่งหัวเทือนพี่บ่
มึงใช้จักเข็มก็ยานะ
เข็มเดียว
แค่เข็มเดียวนึง
ยาซ้ำบ่นะ
เซาแล้วตอนนี้นะ
แค่นี้ มาเมื่อวานว่าคือมันสิขาดคน
<laughs> อะลีอะเนาะเนาะยาย
อ้าย คนขาด
ว่ากระดูกข้างในก็ถือกับเล็กเนาะ จะปุ๊บ
<laughs> ป้า ดีแต่แอวมึงบ่หัก มึงยังเด้งได้อยู่ มึงลองเด้งมึงด้วย <laughs> เด้งได้อยู่ มื้ออื่นก็สิไปเด้งได้
เพราะว่าตาข้างๆ ได้มา แอวขาด ดาบขาด เบิ่งว่าขาดอยู่ป้า ตาย
แล้วมึงสิเด้งได้อยู่ มื้ออื่นเขาสิไปเด้ง
จังว่าเด้อ เป็นไข้อยู่นะ
<laughs> ว่ายังไงค่อยว่า โอ้ย อีเพื่อน มึงก็ระมัดระวังเจ้าของเนี่ย อีเพื่อน
โอ้ย ถ้ากูบ่จับขาดแสดงนั่นเสาะขี้ดินเมื่อวาน เขาหยุกขากันแฮง คนมันตั้งใจจับเนาะ มาว่ามันนับสองคนว่า สิไปฮอดว่า หลุดลง ลุกลงหาว่าตาย
ซาเล้งมันลงขุม
เออ มันว่ามันสองคนว่า
ละแล่นจักละแล่น ละแล่นอัน
ฮะ
เท่าใด แล่นจักอันไม้ แล่นจักร้อย
แล่นพี่ช่างมัน
เร่งเท่าใดหั่น เร่งคันเร่งเท่าใดหั่นนะ บิดคันเร่งเท่าใด
มัน
80 80 90 100
ว่ายุกคักนี่แล้ว ส่งเบิ่งยุกเบิด จับคันเร่ง
ซาเล้งมันแล่นบ่ฮอด 60 ดอก
บ่ โอ้ มันก็ไวเด้อ 50 60 คันนะเขาแล่นในทางดำก็ยังคราวเดียวนึงเนาะ
เข่านี่นะ
บ่ใช่ซาเล้ง กุมเพียงหัวเข่าว่าเลย
กุมเพียงหัวเข่าก็สิเอาหลีกไปให้มันเข้า
โอ้ย ซาเล้งมันจะสิยกขึ้นซาเล้งนะ
มันตกมันอยู่ได้
สภาพมัน โอ้ย
สิกระเริ่มปึ้งนะเนาะ
อ้าว บ่ค่อยเห็นคุ้มยังไงว่าหักไป มึงเห็นยัง
ดีแต่อันคิงมันบ่เหยียบมึงเนาะ
เสือลงไปหันเต็นยากมากกว่า
ไอ้แล้วสิยากมันสิเซา
มึงก็อม มึงก็ห่มอยู่
มันจะซักยากินยาไคแน่
อันนั้นบ่ฮ้อน ซุบเสื้อคามบ่มีบ่ ซุบได้
อันนอนเมื่อคืนว่าปวดทั้งแอว
มา ห่มไว้
เออ แต่ที่มันสิหลุด นอนหลับเมื่อคืนพลิกปั๊บ
พี่น้อง มันสิดีดได้อยู่ติ มื้ออื่นเขาสิไปดีดพี่น้องเอ้ย มึงลองดีดเบิ่งดูจักบาด
พอถ่ายแห้งก็เจ็บ ต้องมุมด่างเลย กระดูกเนาะ หัวดูไปตำเหล็กหัว
แต่ว่ามันบ่หัก มันหักกันแต่สิอยู่วันนี้
คันมันหักนั้นบ่แม่นอีจ่อยแล้ว มันมาบ่ได้ดอกสภาพมัน
สิไปเต้นอยู่ไส ไปเต้นอยู่ไส
มีเลยบ่อนไปเนาะ
ก็มีก็จะฮู้จัก
ปากซอง
ปากซอง
ปากซองอะ กูสิไปมื้อแลง
ไปหยัง
ไปกินหมูกระทะ
ไปกินอยู่ไส
บ้านโนนไผ่
หานะไปหานะ ขึ้นเท่าใดล่ะเดี๋ยวนี้ 49 50
จัก
ผู้หนึ่ง
เท่าใด ว่าสิไปแต่วานนี่วันแม่เพิ่นมาค่ำแล้วมื้อนี้เพิ่นสิไปแต่เว็นเพิ่นว่า
โดย
อย่ากินข้าวหลายเด้อว่าซั่นว่า
สภาพมัน
กินยาไข้แน่ ถ้านอนเจ็บ ถ้านอนน่ะ
เดี๋ยวนี้มึงเซาอีหลีหรือยัง ยังเจ็บอยู่นิดนึง
ยังเจ็บอยู่
พี่น้อง มันไปเฮ็ดท่าใดกะ โพดโพนำมันเนาะ
จนว่าหูขี้กระดูกอาจสิหักมัน
ทันทีสิจับดีๆ นั่งรถนั่งรางบ่ดูแลเจ้าของ
มาเท่
เนาะ แต่ดีๆ เพิ่นสิพูดว่าตั้งใจนั่งเนาะ คนนั่งซื่อๆ แล้วนั่งว่าประมาณนั้นแหละว่า
นั่งรถ
แต่ต้องถ่ายได้ยังบ่ฮู้เลย มันนั่งถึงหัวคน
บ่อยากว่านำมึงเด้อจ้อย มึงไงเด้
บ่ได้มีคนบ่ บ่ตกรถน่ะ
บ่แล้ว มีแต่ข่อยกับน้องสองคนนะ
ไปนำกันสองคนมื้อวานนี้ แล้วบัดนี้ซื้อน้ำจักจอกไปนั่นนะ
10 จอก 200
ซื้อให้ไผแน่
FC เพิ่น FC มันดำซื้อให้ครอบครัวน้องดำเด้
อันบ่อนอื่นก็บ่ซื้อบ่
นะ
บ่อนอื่นก็บ่ซื้อ
เพิ่นซื้อการว่าอุดหนุนเจ๊อันตาลี เพิ่นอุดหนุนลาวแชร์ช่องให้ลาวนะ
อ๋อ ไปอุดหนุนเจ๊นาตาลี
แม่น แล้วเพิ่นสิแชร์ช่องให้ลาว
เออ หมากพร้าวได้ใส่มึงได้จักหมากมา
สองหมาก
ได้ใส่เบิดหรือยัง
เบิดแล้วเด้ แต่ขึ้น
กว่าสิมากินหมากพร้าว เจ็บ บ่ได้กินซะ
สมหัวมันพี่น้องเอ้ย มันบ่ดูแลเจ้าของ จักสิเว้าแนวใดกับมัน
ยังเจ็บอยู่ นั่งไปแฮกเจ็บ
อันนี้อลอ
จนนอนอยู่ว่า โอ้ ตายเขา
โพดโพ
ถ้ายังจะเคลียร์แห่งแต่แฮกแสบ
สมหัวมันพี่น้อง แล้วก็เป็นห่วงมันก็เลยมาอันนะเบิ่งว่าเป็นแนวใดแน่ โอเคพี่น้องคะ ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ถ้าหาลูกนั่นหาก็เจ็บ
มันก็นอนอยู่นี่แหละ บ่ต้องไปมื้ออื่นก็ได้ อยู่นี่แหละ
เจ็บจนไข้จนช้ำเนา
ได้แล้วเฮ้ย
แม่ มันไปบ่ได้ดอก มื้ออื่นนี่สิไปดีดผู้เดียว ไปหาผู้ชาย ถามมึงแหละ โอเคพี่น้องเนาะ ขอเก็บบรรยากาศส่ำนี้เด้อ มาสัมภาษณ์นางวันนี้เป็นตกซาเล้งเป็นไงบ้าง โพดผู้บ่ฮู้ได้ว่านางตก คันแม่นบ่เว้าก็บ่ฮู้ซ้ำว่านางตกซาเล้ง
ไปเมื่อวาน ไปซักยาเมื่อวาน
โอเคครับพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ